ไม่ถูกอ่ะมวยอย่างเนี้ย
อืม
นะ โคตรมีความพยายาม
อืม
น้ำหนักทุกอย่างนี่เสียเปรียบเขาวงจรเด็กต่อยอย่างนี้แม่งไม่ชนะ สี่ยกใหม่ๆเนี่ยราคาเราต่อเจ็ดสี่
อืม
ยังไม่ทันขึ้นยกห้าเลยราคากลับไปตรงข้ามแดงต่อสิบหนึ่ง พวกมึงบ้าอะไร เออ อธิบายไม่ออกอ่ะ ไอ้เหี้ยเราไปยืนดูจะดูว่าคะแนนกรรมการคะแนนไม่ไล่กันหมูอย่างหมา ใช้ไม่ได้เลย โอ้ความพยายามอายุปูนนี้เขาพยายามขนาดเนี้ย แม่โดนลุมสารพัด ถามเด็กเสียใจไหมเนี่ยอาชีพสามแสน โอ้ตายห่า ก็ไปถามว่าทั่วประเทศแล้วกันมวยนี้ไอ้คนดูทั่วประเทศตอบเหรอผมตอบไม่ได้ ฮะ เสียใจไหม
ใจมากครับ
เสียใจมาก
ไฟต์นี้ผมตั้งใจมาก ตั้งใจมากไฟต์นี้ครับ
อย่างเงี้ยมันเสื่อมแล้วผมว่าเวทีนี้ไปไม่รอด อย่างเงี้ยไปไม่รอดแล้วกรรมการอย่างเงี้ยไปไม่รอดหรอก มาต้มกันไปหมดแล้วมันไม่ใช่การกีฬาที่เป็นอิสระแล้ว คะแนนมันมาก่อนที่จะชูมืออีก ไปถามดิสี่สิบแปดต่อสี่สิบแปดออกมาได้ยังไงก็เป็นประหลาดแล้ว
เด็กพยายามทุกอย่างทำน้ำหนัก
ให้คะแนนประหลาดมากแล้วสี่แปดต่อสี่แปดเนี่ย
ทำหนักก็จะตายอยู่แล้ว
มันเสมอนี่มันก็แย่เต็มที่แล้ว โอ้ อย่างแล้ว แต่ช้ำใจก็เดินทางใหม่ก็เดินหาเดินทางใหม่
ครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมไม่ไหว
ใจเย็นๆพี่บอกบอกแล้วบอกไฟหน้าให้ชนะ
ผมไม่เอาอย่าไปต่อยใครเลย มันไม่ไหวอ่ะมันไม่ไหวแล้ว ต่อยไปมันก็ต้มมึงอีกอ่ะ มวยสี่ยกราคาเราต่อเจ็ดสี่ ยังมวยยังไม่ต่อยกันมาได้ต่อสิบหนึ่งเองคิดดูดิ เฮ้ยมันคืออะไรวะ พูดไม่เพราะนะนี่เรื่องจริงไปถามบนล็อกดิเนี่ยเขาอันนั้นมันอันนี้มันต่อเจ็ดสี่มวยยังไม่จะต่อยตัวแดงต่อสิบหนึ่ง นี่เหรอ
ไม่รู้ราคาว่า
เห็นไม่เข้าใจแต่ว่ากรรมการกับ พวกที่ปอดเว็บมันเล่นไม่ได้อย่างเงี้ย มันเสื่อมเพราะทำให้สถานที่เสียหาย กรรมการมีงานอย่างนี้มันจบแล้ว ต่อยเนี่ยเราเสียเปรียบทุกอย่างเราไม่ว่าเราสู้เต็มร้อยแพ้ชนะก็ว่าไปตามเกม
เนี่ยมันอย่างนี้ ข้อสอบเนี่ยมันรั่ว